สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา 12 ราศีครับ ว่าราศีไหนจะมีโชค ราศีไหนจะมีเคราะห์มีลาภ จะได้เตรียมป้องกันแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่ a play TV นะคะ
คนเกิดราศีพฤษภปักนี้นะครับนะฮะตัวท่านเองก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ การงานก็ดีแต่ว่าลาภไม่มีนะฮะต้องทำกันแล้วก็เหนื่อย ที่สำคัญต้องระวังครับเรื่องความรักคู่ครองคนในครอบครัวนะครับค่อนข้างจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันบางเรื่องอ่ะหมายถึงว่า เรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะต้องระวังนิดนะครับนะฮะทำให้ ครอบครัวมีเรื่องอะไร
มัวหมอง
ร้าวฉาน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่มัวหมองร้าวฉานนะ
อันนี้เกิดจากตัวเขาเองสองคนไม่ใช่คนยุแย่ใช่ไหม
เพราะว่าไอ้ดาวอังคารน่ะมันเป็นคู่ศัตรูกับดาวอาทิตย์เนี่ย
อ่า
ดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนอังคารเรือนคู่ศัตรูอ่ะ
อืม
ก็เลย มิตรเป็นศัตรู คู่อาจจะขัดแย้งกันโดยไม่รู้ตัว
อืม อ่า
อาจจะทำอะไรไม่ถูกใจมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆก็ได้นะ
แต่ไม่ถึงก็เลิกลาหย่าร้างไม่มี
ก็ไม่แน่ถ้ามันแรงระงับอะไรไม่อยู่มันก็สามารถที่จะไปในคนละทางได้
อ๋อ
คืออะไรต่างๆครับมันอารมณ์ชั่ววูบต้องระวังนิดนะฮะ
อืม
คือบางทีเนี่ยมันนิดเดียวอะ เรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าใครไปสะกิดฝอยตะเข็บขึ้นมาครับมันปุ้งขึ้นมาเลยนะ
อืม
ตัวนี้เพราะดาวมันให้โทษเนี่ยให้โทษนะ
มีวิธีแก้ไหม
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปลื้อหาตะเข็บไง
<laughs> หรืออะไร
เธอนี่จริงๆนะ
<laughs> อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ
ก็พูดไปสิก็รู้ว่าพูดไปสิ
<laughs>
แม่
แล้วทำไมต้องทะเลาะกันด้วยกลางรายการเนี่ย
ก็ไม่เข้าใจเธอมาคอยไล่บี้อาจารย์นี่นะ
<laughs> ไม่เคยมีเอ้ายอมรับว่าเหรอเป็นอาจารย์
อ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่รับแล้ว ไม่เอาแล้ว
อ๋อเหรอ
ขับออกจากสำนักแล้วไม่เอาแล้ว
ต่อชาวราศีพฤษภเรื่องการงานเป็นไงอาจารย์
การงานก็บอกแล้วว่าดีไงแต่ลาภไม่มี
อืม
ชื่อเสียงยังดีอยู่
อ่ะ
คนเราไปไหนคนยังนับถือใช้ได้เครดิตเก่ายังมี
เงินทองมีใช้จ่ายสบายมือนะ
ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดีเลยเหรอ
เงินทองไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันฝืด
มันมีเรื่องจ่ายโดยไม่จำเป็นต้องจ่าย
เข็มขัด ต้องรัดเข็มขัดกันไหมช่วงนี้
ไม่ต้องรัดเข็มขัดแล้วครับนะฮะ
ไม่มีจะให้รัด
มันไม่มีผมไม่มีเข็มขัดใส่เห็นไหมไม่มี
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
นะ
แต่มีเข็มขัดอื่นนั่นน่ะ
ไม่มี นี่สายรัดและสายห้อยใช่ไหม
<laughs> เพราะอะไร
เอามันอ้วนมากเลย
เข็มกัดกาวไม่อยู่ ขนาดนั้นเลย ต่อของชาวราศีพฤษภแล้วทางด้านสุขภาพเป็นไงจ๊ะ
สุขภาพต้องระวังนิดเดียวคนในครอบครัวก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะ มีอาการเจ็บป่วยทำให้เสียทรัพย์อ่ะเราก็
คือไม่ตัวเราก็คนในครอบครัวที่เป็น
ถูกต้องถูกต้อง ทำให้เสียทรัพย์ได้ง่ายนะทำให้การใช้จ่ายเนี่ยมัน over อ่ะมัน over มันเลยที่เคยมีไว้นะ ฉะนั้นก็ต้องดูอย่างประหยัดหน่อยนะ ทำอะไรตอนนี้ก็ต้องเรียกว่า รอบคอบรอบคอบ
แล้ว
อย่า
ถ้าช่วงนี้มีคดีความอ่ะ
มันจะไม่คดีความอะไรกันนักหนาตอนนี้ไม่มีอะไรถูกฟ้องเฟิงยึดทรัพย์อะไรก็ขายของหมดแล้วจะเอาอะไรกันนักหนา
<laughs> แล้วขายถอนตัวเลยใช่ไหม
หมดแล้วเพราะราหูมันเข้ามาล้วงทรัพย์อ่ะ
เอาไม่ได้นะช่วงนี้มันเป็นช่วงเอาคืนนะช่วงเนี้ย
แต่ถ้ามันเอาไปเดี๋ยวมันจะออกมันก็ให้เอง
ศัตรูเป็นไง
ศัตรูก็ไม่ดีมันเอาแน่เลยถ้าไปทำอะไรไม่ดีไว้นะ มันตามเก็บตามเช็ดเลยนะ ฉะนั้นก็ดูแลตัวเองหน่อยนะทำอะไรก็ให้มันอยู่ในกรอบอ่ะ อย่าไปอวดเก่งอวดดีมากนักนะ
ช่วงนี้พูดเหมือนสอสอไงก็ไม่รู้
อะไรมันไม่เกี่ยวมันก็พูดตามฐานะที่เราจะพูดนั่นแหละทำไมต้องไปเท้าความ
หาเสียง ไม่ใช่ สำเนียง ไม่ใช่สำเนียงอาจารย์อ่ะเหมือนกำลังจะหาเสียงไงก็ไม่รู้
ถ้าไม่หาเสียงก็อายุ 83 แล้ว
พูดไปเรื่อยอ่ะพูดเรื่อยเปื่อย
อะไรเรื่อยเปื่อย นี่พูดมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์นะ คุณฟังแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
ก็บอกเลยว่าการเงินไม่เคยดีก็ต้องระวังหน่อย
แหมเน้นด้วยนะ
คู่ไม่เคยดีก็ต้องระวังหน่อยแต่
แต่การงานดีอยู่
ก็มันดีอยู่นะ
มีผลงานใช่ไหมเจ้านายรัก
ลาภไม่มี เขาจะรักไม่รักเราไม่รู้อ่ะเพราะราหูมาอยู่เนี่ยมันรักยากอ่ะ
เอาเหรอ
ต้องเข้าไปเลียหน่อยนะ
ขนาดนั้นเลยต้องมีเทคนิคซิกแซกเข้าไป
เอาเถอะ ต้องทาเอา ชะแลกทำให้เป็นน้ำลายเป็นชะแลกอ่ะเห็นไหม แล้วก็ทาไปเลียน่ะมันก็เหมือนกระดาษทรายขัดอ่ะ
อ๋อเหรอตรงนี้ต้องยอมลดเขาเรียกศักดิ์ศรีลงมานิดนึง
อันนี้หน่อยนิดหน่อย ถ้าไปราหูมาคุมไม่มีศักดิ์ศรีทำได้ทุกอย่าง ทำเพื่อเอาตัวรอดทำได้ทุกอย่างนะ
หมดเวลาของชาวราศีพฤษภกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปส่งท้ายกันค่ะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้การงานของคุณเอาไปเลย7 เต็ม 10ก็แสดงว่ายอดเยี่ยมมากๆแต่ทางด้านความรักกับการเงินค่อนข้างติดขัดมีปัญหาอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งละกันวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้ใหม่พรุ่งนี้เจอเราสองคนนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ